สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำเสนอผลการแข่งขันแบดมินตัน HYLO OPEN 2025 รายการ World Tour ระดับซุปเปอร์ 500 ชิงเงินรางวัลรวม 475,000 เหรียญสหรัฐ รอบ 16 คนสุดท้าย เริ่มจากประเภทคู่ผสม ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง จับคู่กับเจน เชิญนิชา สุดใจประภารัตน์ คู่มืออันดับ 14 ของโลก และเป็นคู่มืออันดับ 6 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับ บองเทียนซี จับคู่กับ ลิมคิวเสียน คู่มืออันดับ 35 ของโลกจากประเทศมาเลเซีย ผลการแข่งขัน คู่ของไตเติ้ล รุธนภักดิ์ กับเจน เชิญนิชา ทำได้ดีกว่า และเอาชนะคู่ของมาเลเซียไปได้ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-13 21-10 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ ประเภทชายเดี่ยว กันตพล วังเจริญ มืออันดับ 54 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับ แมกนุส โจฮันเนเซน มืออันดับ 64 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก ผลการแข่งขัน กันตพลยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ และก็แพ้ไป 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 10-21 11-21 ตกรอบ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ